เดี๋ยวไปกันต่อที่จังหวัดยโสธรค่ะ เด็กเยาวชนและประชาชนได้มีการร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ และเป็นการสำรองโลหิต ให้กับโรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆ รายละเอียดสิเป็นจังใดไปติดตามจากรายงานค่ะ
ที่จังหวัดยโสธร ชาวจังหวัดยโสธรได้ร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และเนื่องในวันผู้บริจาคโลหิตโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการจัดหาผู้บริจาคโลหิตที่มุ่งเน้นด้วยความสมัครใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเพื่อเป็นการรำลึกถึงดอกเตอร์คาร์ล แลนสไตเนอร์ แพทย์ชาวออสเตรีย ผู้ค้นพบหมู่โลหิตระบบ เอ บี โอ เป็นครั้งแรกโดยในวันนี้มีเด็กเยาวชนและประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิตกันเป็นจำนวนมากที่โรงเรียนยโสธรพิทยาคม โดยผู้บริจาคโลหิตสม่ำเสมอจะเป็นแบบอย่างของผู้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย นอกจากนั้นเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรยังได้แสดงความขอบคุณโดยได้มอบเสื้อให้กับผู้บริจาคโลหิตและผู้บริจาคโลหิตรายใหม่จะได้รับเหรียญที่ระลึกของสภากาชาดไทยที่สำคัญเป็นการสำรองโลหิตให้เพียงพอจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆด้วย โดยนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้กล่าวถึงการบริจาคโลหิตว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่และสามารถบริจาคได้ทุกๆสามเดือนเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ทั้งหมดได้ประโยชน์ ลูกเองก็ได้ประโยชน์ เพราะว่า เลือดเนี่ย มันมีกลไกในการเติมในการผลิต ในการทำลายเซลล์เลือดที่เก่านะเราก็เรียนมาหมดแล้วเพราะฉะนั้น เราเป็นผู้ให้เราก็ได้ประโยชน์ได้กุศล คนรับก็ได้ประโยชน์นะก็ขอให้บุญกุศลที่ลูกได้ทำวันนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จ นะอยากเรียนอะไรในชั้น อุดมศึกษาก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกเรื่องนะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อย่างไรก็ตามจังหวัดยโสธรได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร โรงพยาบาลยโสธรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกรับบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้มีโลหิตสำรองอย่างเพียงพอ และหากพี่น้องประชาชนต้องการบริจาคโลหิตสามารถร่วมบริจาคได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน กฤษดาสอนอินถ่ายภาพ นรีรัตน์เจริญสิริรัตนา สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร รายงาน